จกเอามันถึงเลย
จกเอาโลด จกเอาโลด
เอาควันเจ้าสุชาไปใช้
สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่าพี่น้อง สบายดี FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ สบายดี ปีใหม่ก็ผ่านไปแล้ว มื้อนี้ก็วันที่ 2 พี่น้อง โทรศัพท์มันก็มีปัญหา ลงคลิปบ่ได้ แต่ว่ามื้อนี้เฮามาหากับแป้ง กับแป้งก็ได้ก้นเอาว่าซั่น หัวคันหัวขีด โอ้
ไอ้อีเฮ็ดแล้ว
ได้บ่
จะถึงมันบ่ซับ
มากับผู้สาวพี่น้อง มากับผู้สาวกับน้องๆ ทีมงาน ทีมงานเลาะ
จกเอา มันตายลงไปเลย
ตัวแรกหรือตัวที่สองนี่นะ
ตัวที่สอง
เบิ่งดู โบ้ดู เจ้าเอ้ย
ดินมันเหนียวเว้ย
เธอ เอ้า ยังบ่ทันได้อยู่ จับมาเบิ่งดู ตัวมันเป็นจังได๋
ยังตัวนึง
เด่น
อะโก นะ โอ้ ซ่อนพี่น้อง ซ่อน
จับบ่ได้ตัวนี้
พี่น้อง อันนั้นตรงข้ามกับฝั่งไทยเนาะ พี่น้องฝั่งไทย อยู่แม่น้ำคอง หรือว่าแม่น้ำโขงนี่ ป๊าดโธ่นะ เขาเล่นปีใหม่กันตึมๆ อยู่ อ้าวโก เจอแล้วพี่น้อง เจอแล้ว คาดักแหอยู่ ปลด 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 ค่อยปลด หนึ่ง สอง สาม สี่ พุ้นหั่น โอ้ มันตายคานี่ตัวนี้นะ เหลือแต่ซาก
ห้าตัว
โอ้ย หัวโคมยังคือบ่ใส่หัว หม้อแบตนะ
ใส่แล้ว
นี่พี่น้อง อะก้อย มันก็ได้สาม สี่ชีวิต
ไปแล้วครับ เราใส่แล้วเด้
ก้นก็เลยบุมบำบุมบำ เท่าก็สิม่วนอันนี้ได้ มันน้องนี่แต่ว่า อยู่ฮูพี่น้อง เห็นบ่ รอเสียมก่อนพี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง แจ๋ว ตัวใหญ่เด้นี่นะ ใหญ่ของเจ้าอีก
เออ
โอ้ สองตัวผมบ่จักเนาะ เอา
อยู่ในหลืบ
เห็นบ่ ติ นี่
อยู่ในหลืบ
น่ะ
มาวันนี้ได้ครับ
นี่ตัวนี้
มาวันนี้ได้ครับ
อีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว โอ้ ทีมงานสายลุยเฮา เลาะเต็มที่นะ ใช่ โอ้ พี่น้อง ทุเรศทุเลาเร็ว โด ดังตาบโลด เจอบ่ เจอบ่ มัมเจอบ่
เป็นยังไงมัม
พี่น้องนี่นะ รอบนี้น่าสิโอเค รอบนั้น โอ้ย ผิดพลาด มันแข็ง
รอบหันนะคนบ่ไหว
คนบ่ <laughs> จนยอมบอกคุณ รอบนี้เอาใหม่รอบนี้ <coughs> เพื่อสิได้นี่ก็ปู๊พี่น้องเอ้ย ทุเรศทุเลาเลย ฮะ เครียด เครียด บ่แม่น
ถึงแล้ว ถึงแล้ว ตอนนี้จักโตมันอยู่
กำลังตามหา โอ้ มาเบิ่งดู เบิ่งคักๆ ดู โอ้ โอ้ แต่ละโตนะพี่น้อง ทุเรศทุเลาขนาด กว่าสิได้เพิ่นนะ ขุดอย่างเดียวนะ สายขุด พ้อบ่ ใส่ มันหนีบเด้
เตะเลย นี่ กามหลุดเลย
จับแฮงแม่กามมันนี่ก็หลุดอันโตน้อย เอาโก้ย พวกนี้พี่น้อง น้องเอ้ย ตอนนี้นะ กำลังได้ฮอดบ่ 10 15 ตัวแล้วกันได้ ฮอดแล้วบ่ ขวัญ ฮอด 10 แล้วบ่ โอ้ มีหมากหอยอีก เฮาเห็นก็หมากหอยอยู่แล้ว
มาพี่น้อง
หอยยังเฮาก็ฮ้อง โอ้โห เห็นแล้วพี่น้อง แวบๆ อยู่ในหม่องนี่ ไงเบิ่งดู นั่นละ นั่น ไงเบิ่ง นี่ ฮูนี่ ตัวเดียวนะ
โอ้ย ขา
โอ้ย หม่องนี้พี่น้องตัวน้อย <laughs> เด้อพี่น้อง <laughs> กับ โอ้ เออ นี่ทีมงานเฮานี่มานอีหลี พี่น้องฮ้องกันเอออาเอออาอยู่ โอ้ ดู เป็นจังได๋ติ พ้อบ่ หนีอีกแล้ว หนีอีกแล้ว โอ้
นี่ จะเบิ่งน้อง
หนีอีกแล้วพี่น้อง โอ้ โหดแล้วพี่น้องเอ้ย สร้างนี่นะแบบว่า วัดท่าแล้วพี่น้อง โอ้
ตายอยู่ไกล
ตอนนี้อยู่ในช่วงการย่างเลาะพี่น้อง เลาะเรื่อยๆ เป็นจั่งใด พ้ออยู่บ่แหละ <coughs> พ้ออยู่บ่แหละควัน ทีมงานเฮาก็หลายคนอยู่ แต่ว่าทีมงานอึกกระทึก
อีเดียตู้เด้
มุดลงไปเอาอีกเด้อ บ่ทันเนาะ
อีหยัง ปลาบ่
มันจะตื้นไปก่อนไปเสีย
อ๋อ ปลาก็บ่ทันดอก ระวังได้ กัดได้ กัดได้ ไป หน่อยนี่
น้อยๆ ก็เอา
หยิบแม่ควัน
น้อย
นี่ จาดจาดอยู่พี่น้อง แต่สิมีปลาเนาะ เขาก็หากระแป้งนี่แล้ว ใช้เบิ่งดู เอ้ย แจ๋ว ตอนนี้กำลังย่างกลับเลยพี่น้องเอ้ย ทุเรศทุเลาขนาด โอ้โห รู้จักแมงยังอีหยา แป้งก็อึดพี่น้อง กระแป้งบ่ทันออกปานใดเนาะ อยู่ทางท่าเรือนบ่ ท่าเรือ ท่าเรือน ท่าเรือบ่ เดือน เดิน เดือน ใช่ เอ้ย เดี๋ยว ก็ได้อยู่พี่น้อง บัดนี้พี่น้องเอ้ยเหลือสองคน ไปคนละทีปละแดนพุ้น โอ้ ไปคนละลายอะลีอะลอนี่ ฮอดไฮ่นาพี่น้องสิกลับนั่นแหละ ได้ฮอดบ่ 30 คันสิฮอดให้ เมื่อคืนมาเพิ่นลมพี่น้อง ลมหนาวตอนอยู่ริม หึ ฮอดชั่วโมงอยู่บ่ น่าสิบ่ฮอดดอก แต่ว่าจักหน่อยแล้ววะ เฮิงเติบได้เข้าไปก็ เขาเจ้าปลูกมันหลายเด้พี่น้องแถวนี้นะ แถวบ้านนี่ เฮ็ดสวนมันแถวริมคลอง แถวแคมคลอง แถวตะพัง ส่วนมากมีแต่มัน ย่างแล้วพี่น้อง ย่างแล้วบัดนี้ อ๋อ ฮอดทางใหญ่แล้วนี่เนาะ นี่ ฮอดทางใหญ่แล้ว บ่ว่าฝนตก ยังไกลอยู่ได้นี่ พอสิฮอดนี่เนาะ บ่ อ๋อ เฮาก็เดี๋ยวยังไกลอยู่ ย่างเป็นสาย นี่เอาไปจี่ไหม ป้า นี่พี่น้อง สรุปผลงานเฮา ได้ฮอด 30 อยู่ดอก แต่ตัวมันน้อย น้อยเลยกับแป้งนะโพด มาไกลขนาดใดพี่น้อง มันใกล้ๆเด้อนี่นะ กำลังมาฮอดเฮือน เฮือนเขาเจ้าได้ บ่แม่นนะ ยังบ่ทันได้เมือ ผิงไฟก่อนจักหน่อย หมกในมะขามต่อพี่น้อง โอ้ บรรยากาศนะ หนาวอะไรบัด มันขึ้นมาบัด ในมะขามยำกิน
เฮ็ดน้ำโบกูตกน้ำ รุ่นไหนวะนี่